สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ วันนี้น้องควานนะคะ จะมาลงคลิปนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตานะคะ ป้อนผลไม้คุณแม่วงเดือนและน้องบุญเหลือนะคะ ให้ได้ทานด้วยกันนะคะ อันนี้น้องควานขออนุญาตเร่งความเร็วของคลิปนะคะมีทั้งหมดคุณแม่อุดหนุน 40 ตะกร้านะคะ น้องควานป้อนให้ 50 ตะกร้าเลยนะคะ นี่ก็ให้พี่ควานนับไปนะคะ นับไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 50 เราใส่ ถุงปุ๋ยนะคะ เบออกเนาะ เพื่อจะได้ใส่ให้ได้ 50 ตะกร้านะคะ แล้วก็รอน้องบุญเหลือ ตอนนี้น้องบุญเหลือกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ ก็มีเฉพาะคุณแม่วงเดือน แล้วก็ทำผลไม้นะคะทำผลไม้โลอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ทำผลไม้โล แล้วก็ต้องส่งคลิปนะคะไปให้คุณแม่ใจดีด้วยนะคะ ว่าเราอ่ะป้อนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะนับไปเรื่อยๆนะคะ พี่ควานก็นับไปเรื่อยๆนะคะ ทีละ2ทีละ2อย่างเงี้ยค่ะ น้องควานก็จะทำผลไม้อยู่นะคะ ก็จะไม่ได้มาคุยหน้ากล้องนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเร่งความเร็วนะคะ ป้อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แม่วงเดือนก็โยกไปโยกมาโยกไปโยกมานะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาป้อนผลไม้คุณแม่วงเดือนแล้วก็น้องบุญเหลือนะคะ ให้เขาได้ทานด้วยกันนะคะ ขอให้คุณแม่ใจดีนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ธุรกิจการงานของคุณแม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวไกลก้าวหน้านะคะร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ พบเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้พระครูประกำช้างปกปักรักษานะคะ คุณแม่จ๋า สาธุสาธุสาธุกับคุณแม่นะคะ ที่เมตตาป้อนผลไม้ช้างนะคะแม่ลูกสายเขียวนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็นับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ นับไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามารับชมคลิปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งกดผ่านไปไหนนะคะรอชมนะคะ ตอนน้องอ้วนนะคะ กับแม่ได้ทานด้วยนะคะอันนี้น้องควานก็เร่งความเร็วของคลิปแล้วนะคะ ผลไม้จำนวนหลายตะกร้านะคะ ทั้งหมดก็ 50 ตะกร้าเลยก็ใช้เวลานะคะในการเทผลไม้นับนะคะ นับตะกร้าไปด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เราดูน้องอ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ว่าเวลาเขากินอ่ะจะมีความสุขแค่ไหนนะคะ นานๆนะคะ จะได้มายืนกินด้วยกันนะคะ แม่ลูกเนาะ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ น้องควานก็ปรับกล้องนะคะ อันนี้ก็คือเราป้อนครบ 40 แล้ว 40 ตะกร้าแล้วนะคะ เหลือตะกร้าแถมนะคะ เดี๋ยวจะแถมให้กับคุณแม่อีก 10 ตะกร้านะคะ เป็นแตงโมแล้วก็กล้วย กล้องหนูก็ขาตั้งไม่ค่อยดีนะคะ เอียงไปเอียงมานะคะ กว่าจะจัดกล้องได้นะคะ เต็มเลยนะคะ กินแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ สองแม่ลูกวันนี้ ควานไม้ก็นับไปเรื่อยๆนะคะเทนับเทนับเทนับนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ตรงใต้ต้นไผ่นะคะตรงร่มๆนะคะที่กว้างๆให้เขาได้ทานด้วยกันนะคะระหว่างนี้ก็รอน้องบุญเหลือไปด้วยนะคะเราก็จัดไปด้วยนะคะ พี่ควานน้องกำลังอาบน้ำให้น้องนะคะบอกน้องแล้วเมื่อกี้ไปบอกน้องแล้วนะคะ เพราะว่าเยอะมากนะคะจำนวนตะกร้าผลไม้นะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่ใจดีนะคะท่านมอบให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ปกติแล้วน้องควานจะขายวันละ25ตะกร้านะคะผลไม้คุณแม่วงเดือนนะคะ อันนี้ก็คือคุณแม่ให้พิเศษนะคะหนูก็เลยป้อนแล้วก็แถมให้คุณแม่ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะได้กินทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ เยอะนะคะเยอะมากค่ะ อันนี้นะคะนี่ก็คือตรงที่เราจะให้น้องบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือนมาทานนะคะปูด้วย เอาใบตองนะคะมาปูเนาะน้องอ้วนมาแล้วนะคะเห็นไหมแวะข้างทางอยู่เลยนะคะผมมาแล้วครับมากินผลไม้หวานๆนะคะของคุณแม่ใจดีท่านเมตตานะคะแม่วงเดือนมารอลูกชายนะคะ ให้กินพร้อมหน้าพร้อมตานะคะแม่ลูกนะคะวันนี้งดวิ่งนะคะวันนี้งดเข้าป่านะคะเอาชิวๆอยู่ตรงโรงช้างละกันนะคะ มาแล้วเพราะรูปหล่อนะคะนี่อร่อยเลยนะคะอันนี้หนูก็เร่งความเร็วคลิปหมดเลยนะคะเพราะว่าความยาวอ่ะมันค่อนข้างยาวนะคะก็เลยหาเร่งความเร็วเลยนะคะดูยำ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  <laughs> อร่อยอร่อยเลยใช่ไหมบุญเหลือบุญเหลือแบบอร่อยนิ่งมากนะคะ เป็นผลไม้นะคะที่น้องชอบแม่ก็ชอบนะคะ ก็ไม่ได้กินเยอะในทุกๆวันนะคะ นี่ เลือกกินได้เลยนะคะกล้วยกับแตงโม ล้างเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านหน้าบ้างนะคะดูน้องบุญเหลือ ยืนกินแบบนิ่งมากนะคะ เยอะมากนะคะผลไม้เยอะมากๆเลยนะคะ50ตะกร้าเลยนะคะนี่ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ร่มรื่นด้วยนะคะตรงนี้บริเวณ ข้างๆโรงช้างนี่แหละค่ะข้างหน้าโรงช้างนะคะ ก็มีแต่ต้นไผ่นะคะส่วนมากดู อิ่มแล้วเหรอบุญเหลือเอ้ยบุญเหลือยังไม่อิ่มนะคะบุญเหลือไปพิสูจน์กลิ่นกับคุณแม่วงเดือนอยู่นะคะ ควานไม้ก็เก็บงานค่ะ <laughs> ไปหาพี่ควานเขาละ อ้วนไปหาพี่ควานแล้วอิ่มแล้วบอเนาะ ต้องให้พี่ควานพามากินนะคะ เอาที่สบายใจเลยลูกอ่ะกินเลย ก็จะมีแตงกวาเล็กน้อยนะคะส่วนมากก็จะเป็นกล้วยกับแตงโมเน้นๆเลยนะคะวันนี้ อิ่มอร่อยหวานหวานฉ่ำๆไปเลยนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ <laughs> ดูหน้าตา หูเนี่ย หูกระดิกไปกระดิกมานะคะ หูกระพือไปกระพือมา โอ้โห มีความสุขนะคะ มีความสุขทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ นี่ อร่อยเลย ดูสายตา มีการหลีตามองเราด้วยนะ เนี่ย น้องอ้วนกับน้องควานไม่ค่อยถูกกันนะคะ คุณแม่วงเดือนคือผลไม้ยังไม่หมดนะ แต่อยากจะกินหน่อไม้นะคะ เอาใจยากนะคะ คุณนายวงเดือน พูดยากนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ดู อร่อยเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ดีใจนะคะ ดีใจที่ท่านเมตตานะคะ ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ ยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขนาดหนูเร่งความเร็วแล้วนะเนี่ย นิ่งมากนะคะ นิ่งทั้งแม่ทั้งลูกเลย เวลามีของกินเนาะ ธรรมชาติของช้างนะคะ ก็พือหูแบบมีความสุขอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ถูกปากนะคะ ผลไม้หวาน ร่างกายจะมี ชีวิตจะได้มีแบบอะไรอะ ร่างกายจะได้ไม่ขาดหวานนะคะ จะได้มีชีวิตชีวานะคะ น้องอ้วนก็เวลาน้องควานขายผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีแม่ฝากป้อนน้องอ้วน น้องอ้วนก็จะได้ทานด้วยนะคะ เพราะว่าน้องควานขายแค่วันละ25ตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีแม่ใจดีเข้ามาบอกว่าฝากป้อนน้องบุญเหลืออย่างนี้หนูก็เอาไปป้อนให้นะคะ ให้พี่ควานเอาไปป้อนนะคะ ตอนจบไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ น้องได้ทานด้วยนะคะ เพราะว่าหนูขายไม่ได้เยอะนะคะ ขายแค่แบบพอบำรุงให้คุณแม่วงเดือนน่ะได้ทานของหวานๆบำรุงร่างกายบ้างนะคะ เพราะว่าคุณแม่วงเดือนเป็นช้างที่กินแล้วคายนะคะ ไม่เหมือนลูกชายนะ ลูกชายแบบกินไม่คายเหมือนแม่นะคะ น้องอ้วนเห็นไหม เขาก็เลยอุดมสมบูรณ์หุ่นเขาแบบจะอยู่ตัวเลยนะคะ น้องบุญเหลือเนี่ยอ้วนยังไงอ้วนอย่างนั้นเลยนะ ดูสูง พี่ควานตัดหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สูงแล้วเอาไปให้น้องบุญเหลือทานเอาไปให้น้องบุญเหลือกินที่โรงช้างของน้องนะคะ เห็นไหม ได้หลายหน่อเลย แม่วงเดือนก็หักนะคะ หักต้นไม้ จอมทำลายล้างนะคะ ดูตูด ตูด <laughs> ตูดสองแม่ลูกนะคะ มีความสุขอิ่มหนำสำราญเลยนะคะ วันนี้ อร่อย อร่อยนะคะ น้องอ้วนจะกลับแล้วนะคะ นี่พี่ควานหอบเสบียงไปให้น้องกินแล้วบ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังแม่วงเดือนด้วยนะคะ ดูไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้น้องควานไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ